ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนนะครับ ตอนนี้ผมก็ถ่ายคลิปอยู่ที่สนามยิงปืนค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับ ก็อาจจะมีเสียงปืนดังแทรกรบกวนเป็นระยะระยะนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะวันนี้เป็นวันอาทิตย์สมาชิกมายิงปืนกันเยอะมากนะครับ วันนี้จะมารีวิวปืนยาวลูกกรดชนิด semi-auto นะครับ ก็คือตัวที่ถืออยู่นี้นะฮะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Magnum Research รุ่น MLR 1722 นะครับปืนรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นปืนที่สร้างชื่อเสียงให้กับแบรนด์ Magnum Research พอสมควรนะฮะทำมานานแล้วนะครับ แล้วก็พัฒนาต่อยอดด้วยมานะครับ จนมาถึงตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เขาเรียกว่า SwitchBolt นะครับ ก็คือมันสามารถย้ายคันรั้งตัวโบตัวลูกเลื่อน ซ้ายขวาสามารถย้ายได้นะครับ ก็เป็นข้อดีของปืนรุ่นนี้ ซึ่งปืนกระบอกนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจาก FC ใจดีนะครับ นั่นก็คือพี่ป่นนะฮะ พี่ป่นนี่ก็เอาปืนมาให้รีวิวต่อเนื่องหลายกระบอกแล้วนะฮะ <laughs> ซื้อรุ่นไหนใหม่ๆมาก็เอามาให้ผม test มาให้รีวิวก่อนตลอดนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ พี่ป่นก็เพิ่งซื้อมาปืนหน้าร้านใช่ไหมครับพี่ป่นนั่งอยู่ข้างๆนะฮะไม่มีสวัสดิการมีแค่หน้าร้านราคาอยู่ที่ประมาณ 60,000 ไปปลายๆนะครับ ปลายปลายสุดๆ <laughs> ก็เดาเอาแล้วกันว่า 60,000 เท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะดูแพงหน่อยถ้าเกิดไปเทียบกับ Ruger 10/22 แต่ขอโทษนะฮะ ไอ้ที่มันแพงขึ้นมาเนี่ยวัสดุมันคนละเรื่องเลยนะ <laughs> ตัวเนี้ยพื้นเพจริงๆมันก็คือ Ruger 10/22 แหละเขาเอาไปต่อยอดนะเขาซื้อลิขสิทธิ์ไป ซึ่งซื้อไปนานแล้วเป็น 10 ปีนะฮะไอ้ตัว MLR 1722 ของ Magnum Research เนี่ยมันออกมาเป็น 10 ปีแล้วนะเขาซื้อไปแล้วก็ไปคล้ายๆว่ามันเป็นปืน custom อะนะฮะไป custom ต่อยอด ใช้วัสดุเกรดดีกว่าเกรดพิเศษกว่านะไปปรับข้อด้อยต่างๆของ 10/22 นะครับ ก็ออกมาเป็น MLR 1722 เลข 17 ก็มาจากความยาวลำกล้องที่มันยาว 17 นิ้ว 22 ก็มาจากขนาดกระสุนนะ.22 LR รู้สึกว่าตัวนี้มันจะมีตัว 22 Magnum ด้วยนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าบ้านเรามีเข้ามาไหม ที่เห็นเยอะๆก็จะเป็นตัว 22 LR นะครับ เจ้า Magnum Research MLR 1722 SwitchBolt ตัวนี้นะครับ มันสามารถปรับแต่งลูกเล่น custom ได้หลากหลายนะฮะตัวพานท้ายมันเนี่ยนะฮะมันมีหลายสีนะครับอย่างกระบอกเนี่ยเขาเรียกว่าสี black pepper นะครับแล้วมันก็จะมีสีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็จะมีที่เป็นสีดำเป็นโพลิเมอร์ล้วนเลยก็มีนะครับ อยู่ที่เราเลือกปรับแต่งนะครับวัสดุเนี่ย เหมือนว่าเป็นลายไม้แต่จริงๆไม่ใช่ไม้นะมันเป็นลามิเนตครับ ก็จะมีน้ำหนักเบานะฮะ แล้วลำกล้องปืนรุ่นนี้เห็นลำกล้องหนาๆโตๆแบบเนี้ย มันก็เบานะมันไม่ได้ทำมาจากเหล็กหรือสเตนเลสทั้งหมดนะครับ ลำกล้องจริงๆมันเล็กนิดเดียวเองมันเป็น stainless steel นะครับแล้วเขาก็ใช้เทคโนโลยีพิเศษของ Magnum Research ก็คือเป็นลำกล้องหุ้มแกรไฟต์นะครับเป็นเส้นใยคาร์บอนเส้นใยแกรไฟต์ที่มันถักทอ นะแล้วก็มาหุ้มกันไว้มันก็จะทำให้ลำกล้องดูหนาๆโตๆแต่มันเบามากนะฮะเบาจริงๆไอ้แผ่นแกรไฟต์ที่เขามาถักทอหุ้มไว้เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ระบายความร้อนได้ดีมากถ้ายิงเร็วๆต่อเนื่องแล้วมันจับลำกล้องดูเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ร้อนนะฮะน้ำหนักปืนเปล่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.1 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะฮะ แล้วการออกแบบดีไซน์เนี่ยตัวสต็อกตัวพานท้ายนะฮะ เขาก็ทำให้เป็นลักษณะของ thumb hole นะครับก็คือเป็นรูที่นิ้วโป้งสอดกำเข้าไปแบบนี้นะครับสามารถจับได้ทั้งมือขวาแล้วก็มือซ้ายนะครับคนถนัดซ้ายถนัดขวาเนี่ยยิงได้หมดนะครับ แล้วที่สำคัญ ชื่อเฉพาะของมันก็คือ SwitchBolt นะครับตากล้องมาใกล้ๆครับ สังเกตดูนะครับตรงคันรั้งเนี่ยนะฮะ ตอนนี้มันอยู่ฝั่งขวานะครับ เราสามารถย้ายให้มันอยู่ฝั่งซ้ายมือก็ได้นะครับเนี่ยมีรูให้ใส่เข้าไปนะครับ ย้ายฝั่งได้นะฮะก็เรียกว่า SwitchBolt ตัวปืนจริงๆที่ออกจากร้านมาเนี่ยไม่มีกล้องมาให้นะครับอันนี้คือพี่ป่นเจ้าของปืนไปซื้อมาติดเองนะครับผมไม่บอกแล้วกันว่าเป็นแบรนด์อะไรนะฮะ ให้ดูที่ตัวปืนเป็นหลักนะครับตัว receiver นะฮะวัสดุทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับและด้านบนก็จะมีรางเป็นรางเอาไว้ให้ติด scope ติดกล้องนะครับเป็นรางยึดนะครับเขาทำมาให้เสร็จสรรพนะฮะคือแล้วถ้าเกิดเราไม่มองกล้องเนี่ยมันก็จะมีแค่ชุดนี้นะครับ มันไม่มีศูนย์ปืนมาให้นะเพราะว่าปืนรุ่นนี้มันเหมาะกับการติด dot ติดกล้องมากกว่านะฮะ มันเป็นปืนที่เหมาะกับการยิงเล่นเพื่อเกมกีฬาเพื่อสันทนาการวิ่งไปยิงไปนะถ้าไปลงแข่งพวก IPSC ที่เป็น.22 อ่ะมินิรณยุทธ์อ่ะก็ใช้ได้ดีนะครับสมัยก่อนก็มีคนเอาไปเล่นกันก็เยอะนะฮะ ตัว Receiver เนี่ย ฝั่งขวาเขาจะบอกว่า Made in USA นะครับ บอกที่อยู่ที่ผลิตทำที่สหรัฐอเมริกา สีดำที่เห็นเนี่ยเขาทำผิวแบบ anodize นะครับ ก็จะเป็นดำๆเงาๆ ดูที่ฝั่งซ้ายมือนะฮะ โอ้โห เขียนตัวหนังสือไว้เพียบเลยนะฮะ Magnum Research Pillager Minnesota ที่อยู่ที่ตั้งโรงงานนะครับ โมเดล MLR 1722 แล้วก็มีเลขทะเบียนปืนบ้านเรา อันนี้เป็นเลขปืน Serial Number ที่โคนลำกล้องก็จะบอกขนาดกระสุน .22 LR นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ พูดถึงตัวไกปืนนะฮะ ตัวไกปืน โก่งไกชุดลั่นไกตรงนี้ทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยเป็นสีดำนะฮะ ทำผิว anodize เหมือนกัน แล้วก็มี safe นะฮะ safe ห้ามไกจะเป็นลักษณะ crossbow เหมือนปืนลูกซองที่อยู่บริเวณด้านหน้าโก่งไกนะฮะ กดสลับสองฝั่งนะเหมือนปืนลูกซองเลย ตัวไกปืนหน้าไกค่อนข้างกว้างพอสมควรนะฮะ มีพื้นที่สัมผัสเยอะ แล้วก็เซาะร่องกันลื่นไว้เป็นลายตรงนะครับ จับเข้าไปก็จะสักๆนิ้วนิดนึงไม่ลื่นนะฮะ แต่ก็ไม่คมบาดนิ้วนะครับ ที่ด้านหลังนะสังเกตดูว่าเหมือนจะมี trigger stop ด้วยนะครับ ไกปืนเนี่ยน้ำหนักไกอยู่ที่ประมาณ 2 ปอนด์เท่านั้นเอง ไกปืนเบาใช้ได้นะ หลุดคมนะฮะ แต่จังหวะที่ใกล้หลุดก็อาจจะตึงๆมือนิดนึงนะฮะ ก็ถือว่าไกดีใช้ได้นะ ไกดีนะฮะ ในส่วนของ magazine สังเกตว่า มีโลโก้ลูเกอร์นะครับ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจอันนี้คือแม็กมาจากโรงงานเลยนะครับ มันใส่แม็กเดียวกับลูเกอร์ 10/22 ได้นะฮะ อย่างที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็น magazine ในโรตารี่นะฮะ rotary magazine วิธีกดปลด magazine ก็กดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ดึงมันออกมา แต่ผมมีเล็บไง กดลำบากหน่อย กด เนี่ย เป็นแม็ก10 นัดครับ ของลูเกอร์เลยนะฮะ ใส่แม็กยาว 25 นัดของลูเกอร์ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ได้เหมือนกัน นี่ลักษณะก็เป็นประมาณนี้ ถ้าจะค้างลูกเลื่อนก็ดึงนะฮะแล้วก็จะมีปุ่มกดตรงนี้ กดลงไปแล้วก็ปล่อยลูกเลื่อนก็จะค้างนะฮะสังเกตดูที่ปลายลำกล้องนะครับ มันก็จะเป็นตัวครอบ ซึ่งตัวนี้ก็ทำมาจาก stainless steel นะครับ ปลายลำกล้องจะมีลักษณะยุบบุ๋มลงไปตรงกลางนะฮะ ในกรณีที่ปืนตกกระแทกปลายลำกล้องทิ่มดินอะไรแบบนี้ มันก็จะไม่ทำให้ปลายลำกล้องเกลียวลำกล้องด้านในเนี่ยเสียหายสึกหรอนะครับ ที่ตัวลำกล้องปืนนะครับ สังเกตว่าจะ เป็นลวดลายคล้ายๆลายเคฟล่านะฮะ เพราะว่ามันก็นะคล้ายๆกันเป็นคาร์บอนเป็นกราไฟต์นะครับ เป็นเส้นใยที่เขาถักทอ สังเกตว่าปืนกระบอกนี้ก็เพิ่งซื้อมาเนาะ ซื้อมาก็ไม่นานจะมีขุยๆนะฮะ <laughs> เป็นเส้นขุยเหมือนเส้นขนนะ เพราะว่ามันเป็นเส้นใยถักทอ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นขุยถ้าเกิดเราเช็ดไม่ดีใช้ผ้าที่แบบแข็งๆสักๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เป็นขุยนะฮะควรจะใช้ผ้าที่นุ่ม ต้องนุ่มมากๆนะครับ สำหรับมิติปืนนะครับความยาวโดยตลอดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 35.5 นิ้วประมาณ 90 เซนติเมตรนะครับก็ไม่ถึง 1 เมตรขนาดกำลังดีนะฮะกระทัดรัดกำลังดีเลย แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย 2.1 กิโลกรัมอย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับเป็นปืนที่มีความคล่องตัวสูงมากนะฮะเหมาะที่จะเอามาวิ่งไปยิงไปนะฮะเพื่อเกมกีฬาเพื่อสันทนาการนะฮะแล้วก็จับถนัดมือทั้งคนถนัดซ้ายนะฮะถนัดขวาก็ยิงได้ดีนะครับ เบาคล่องตัวสูงเดี๋ยวคราวนี้ผมจะทดสอบยิง Magnum Research MLR 1722 SwitchBolt นะครับ จะยิงดูกลุ่มที่ระยะ 25 เมตร จะใช้กระสุนยี่ห้อ Sellier and Bellot นะครับเป็นลูกหัวดำหนัก 40 เกรนเป็นลูกนอกครับ บรรจุไป 5 นัดนะครับยิงดูกลุ่ม 5 นัด โอเค กล้องตัวนี้กำลังขยาย 6 เท่านะฮะไม่ได้ละเอียดมากนัก เดี๋ยวจะเล็งจุดดำ ที่ จุดดำบนที่2จากซ้ายแล้วกัน ปลอกติดนะฮะ อาจจะเป็นที่ลูกยี่ห้อนี้มันเบา ทำให้ปลอกติด สลัดปลอกไม่สุด โอเค หมดแล้วเหรอ ไม่หมดแต่ปลอกติด ปลอกมันคา เหมือนสลัดปลอกออกไม่พ้นน่ะแล้วมันหนีบเข้าไป เป็นที่ลูกมันเบา เหลือนัดหนึ่งนะฮะ โอเคยิงจบ5นัดนะฮะเดี๋ยวออกไปดูเป้าครับ นี่ก็เป็นกลุ่มกระสุนที่ยิงได้นะฮะชุดแรกผมยิงตรงนี้นะฮะ นี่ให้ดูลักษณะมันนะ นี่5นัด โอ้โห ไม่ถึงนิ้วนะฮะประมาณ 0.8 นิ้วนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงเร็วนะครับใช้แม็กยาว25นัดตอนนี้บรรจุเรียบร้อยปลดเซฟแล้วก็ยิงได้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันจะติดขัดไหม ยิงไม่ติดเลยวะ บางทีมันก็อยู่ที่จังหวะด้วยนะนั่งยิงแล้วติด ไม่ร้อนเลย ถ้าเป็น 10/22 เนี่ยไอ้ลำกล้องสเตนเลสเนี่ยมันจับดูยิงรัวแบบนี้ร้อนนะแต่อันนี้คือไม่ร้อนเลย ระบายความร้อนได้ดีนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปดนะฮะที่ทำมาให้ยิงมาให้รีวิวสำหรับการรีวิว Magnum Research MLR 1722 ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับมาเป็นค่าเป้าค่ากระสุนทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับเป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบ2เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงต่างที่การทำผิวนะครับซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้งขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับงานสวยมากเหรียญคมชัดมากนะตอนจองออกวัดที่แรกเนี่ยเหรียญละ150นะครับแต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละ200นะครับ2เหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองที่แรกก็คือเหรียญละ150รวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma doo gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับอันนี้สร้างน้อยสร้างแค่10,000เหรียญก็เอาเหรียญละ200เท่าตอนจองนะครับที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสตาโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละ200ครับรวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ
อันนี้ตอนจองเหรียญละ300นะครับ ก็เอาเท่าตอนจองครับ300รวมส่ง ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ Line ID ก็at sign ด้านหน้า แล้วก็ Ma Doo Gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับ หรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage Ma Doo Gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับ สั่งซื้อได้ 2 ช่องทางครับ